ขอฝากถึงท่านอุเทนก่อนคือท่านจะนิสัยท่านจะเป็นแบบเนี้ย เรื่องปฏิบัติส่วนเรื่องปฏิบัตินะคะเรื่องวัดปฏิบัติส่วนเรื่องวัดปฏิบัติแต่คำพูดคำจาท่านจะเป็นคนแบบเนี้ยท่านอุเทน ที่ท่านพูดมาแต่ละคำนะอัปปีจันไรเนี่ยมันหมิ่นประมาทนะคะ คำคุณด่าคนอื่นเนี่ยเป็นพระด่าคนอื่นว่าจันไรเนี่ยเข้าดีกาเลยนะคะถ้าดิฉันไม่มีทำดิฉันจะฟ้องท่านได้เลยนะคะเนี่ย พระอาจารย์อุเทนท่านฝากธรรมเทศนาถึงดิฉันเหรอคะกับอาจารย์เบียร์ด้วยเหรอท่านฝากว่ายังไงไปฟังท่านเทศกันค่ะเราเป็นคนพุทธเราต้องฟังพระสอนนะคะไปฟังพร้อมกันจ้า
คลื่นกลับอยู่เหมือนเดิมเลยเห็นไหมนี่คือทั้งบักเบียร์ทั้งไอ้หนูแพรรี่เนี่ยมันเป็นคนตื้นกำ
อ้าว
มืดบอดในธรรม
อ้าว
ตรงตามหัวข้อที่ว่าไว้นี้ทุกประการไม่ผิดเพี้ยนหรอก แล้วก็ตรงมากยิ่งกว่านั้นก็คือว่า ทราบว่าบักเบียร์เนี่ยมันเป็นเกย์นะน่าจะเป็นเกย์คิง น่าจะเป็นเกย์คิง
รู้ด้วยว่าเขาเป็นเกย์คิง
มันก็เป็นบันดอกกระเทยตุ๊ดเต๋า เต๋าแตก
<laughs> ค่ะ
เป็น สลิดลบ ตามภาษาเหนือนะ
สลิดดกท่านจะว่าดิฉันสลิดดก
ไม่แน่ ไอ้หนูแพรรี่ไพวันมันอาจจะเป็น เกย์ควีนก็ได้นะเพราะว่าเกย์นี่มันมีอยู่สองประเภท เกย์คิงแล้วก็เกย์ควีน เกย์คิงก็หมายถึงว่า คนนั้นมันชอบไม้ป่าเดียวกัน คือเป็นผู้ชายแต่ว่าชอบไม้ป่าเดียวกันก็คือชอบผู้ชาย ส่วนเกย์ควีนเนี่ย มันก็จะไปชอบผู้หญิง ไม่ใช่ชอบผู้ชาย เกย์ควีนนะ แต่ที่หนูแพรรี่ที่ผ่านมามันก็ไปชอบผู้ชายมันก็เป็นกระเทยแท้ๆแหละมันไม่ได้เป็นเกย์ควีนหรอก ทีนี้เกย์คิงกับ เกย์ควีน บันดอกกระเทยตุ๊ดแต๋วอย่างเจ้าแพรรี่ไพวันเนี่ยเห็นไหมอัธยาศัยนิสัยมันเหมือนกันเลย อาตมายังขำขำจนกระทั่งว่าจะคลื่นไส้นั่นแหละ
ขึ้นไป
ตอนหนึ่งที่ บักเบียมันออกคลิปมาว่า พระมหาอุเทนเนี่ยก็ที่เคยอ่านหนังสือของท่านอยู่เหมือนกัน ท่านต้องเขียนหนังสือดี อ้าวเนี่ยบอกว่า พระโนเนมจากไหนก็ไม่รู้กูไม่รู้จักในคลิปในโรงพยาบาลนั้น แต่ว่าท่านทำไมออกตัวแรงจัง ก็ว่าจะไปกราบขอขมาท่านอยู่เหมือนกัน เพราะคุณแพรรี่ไพวัน สัตบุรุษเขาแนะนำมาแล้ว บักเบียคนเกลวล่าคนตื้นกรรมมืดบอดในธรรมเนี่ย มันตากินถั่วถึงขนาดนั้นเชียวเหรอ มันไปมองว่าไอ้หนูแพรรี่ไพวันเป็นสัตบุรุษได้อย่างไรโอ้โหอาตมาแล้วก็ขำมากเลย ขำจนแทบจะคลื่นไส้นั่นแหละ อันนี้ไม่ใช่คำกระทบกระเทียบนะเป็นอย่างนั้นจริงๆขำมากเลย ที่ไปมองว่าไอ้หนูแพรรี่ไพวัน บันดอกกระเทยตุ๊ดเก่าแท้ๆว่าเป็นสัตบุรุษไปได้โอ้โห ขำที่สุดเลย ในวันนี้อาตมาภาพ ได้แสดงธรรมก็ได้พูดให้ศิษย์กรรมฐานได้ฟังอยู่ว่าจะแสดงเรื่องอะไรนะ ทีนี้ศิษย์เรียกว่า มาเลยไม่กลัว โดนลุมหรอกมากันทั้งโขลงเลย มากันทั้งโขลงเลย
ทั้งโขงทั้งโขง
ยกพวกมาเลย ไออีอัปรีจันไรเหล่านี้ไม่เคยกลัวมันเลย ไออีอัปรีจันไรเหล่านี้ ไม่เคยกลัวมันเลยมาเลย โอ้เจ็บอยู่เหมือนกันนะ ไออีอัปรีจันไรนะ
เดี๋ยว
แต่ว่าพูดด้วยอารมณ์ดีนะไม่ได้พูด
เนี่ยนิสัยท่านเป็นอย่างเนี้ยท่านอุเทนเดี๋ยวขอฝากถึงท่านอุเทนก่อนคือท่านจะนิสัยท่านจะเป็นแบบเนี้ย เรื่องปฏิบัติส่วนเรื่องปฏิบัตินะคะเรื่องวัดปฏิบัติส่วนเรื่องวัดปฏิบัติแต่คำพูดคำจาท่านจะเป็นคนแบบเนี้ยท่านอุเทน ที่ได้ท่านพูดมาแต่ละคำนะอัปปีจันไรเนี่ยมันหมิ่นประมาทนะคะ คำคุณด่าคนอื่นเนี่ยเป็นพระด่าคนอื่นว่าจันไรเนี่ยเข้าฎีกาเลยนะคะถ้าดิฉันไม่มีทำดิฉันจะฟ้องท่านได้เลยนะคะเนี่ย ท่านอุเทน แล้วก็ท่านก็บวชหลายพรรษาแล้ว เป็นพระมหาเถระแล้วเนี่ย สอนธรรมก็ควรจะสอนธรรม สอนธรรมว่าโดยธรรมสอนธรรมดิฉันก็ศรัทธาท่านนะตอนออกรายการโหนกระแสดิฉันก็เรียกว่าท่านอาจารย์อุเทน ศรัทธาที่ว่าท่านก็เป็นปริญญาเก้าเป็นรุ่นครูบาอาจารย์ก็ศรัทธาแต่ว่าเมื่อไม่นานมาเนี้ยท่านน่าจะเคืองดิฉันหรือเปล่าไม่ทราบท่านน่าจะเคืองดิฉันเพราะว่าดิฉันน่ะเตือนท่านด้วยความปรารถนาดีว่า เป็นพระ ก็ปลดปลงเถอะจะไปแช่งชักหักกระดูกคนอื่นเขาทำไม ไปเอาเรื่องอาการเจ็บป่วยมาเป็นเหตุมากล่าวมาอ้างว่าเนี่ยเป็นเพราะ เขาไม่ได้ไปขอขมาลาโทษตัวเองนะแล้วก็เป็นพระถืออัตตา นะจะขอขมาลาโทษเขาจะคนเขาจะเข้าไปหา จะไปขอขมาลาโทษก็จะต้องให้เขาไปปฏิบัตินู่นนี่นั่นพอเขาไม่ปฏิบัติก็ด่าเขา และแต่ละคำที่ท่านพูดเนี่ยดิฉันพูดเลยนะ ถ้าท่านไม่ได้ห่มเหลืองดิฉันฟ้องท่านเลยอัปปีจันไรเนี่ยมันเข้าข่ายนะคะเข้าเลยไม่ใช่เข้าข่ายหรอกเข้ากฎหมายมันเข้านะคะ เคยมีฎีกานะคะคำว่าจันไรด่าคนอื่นว่าจันไรเนี่ยแล้วท่านอัดคลิปอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็ได้นุ่งชุดขาวหรอก เดี๋ยวก็ได้นุ่งชุดขาวหรอก นะคะอย่าทำแบบนี้ ดิฉันไม่ฟ้องท่านหรอก ดิฉันไม่ฟ้องท่านหรอก แต่พูดก็คือว่าเสียดายท่านจะทำแบบนี้ทำไมท่านอุเทน ท่านทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรคำถามคือท่านทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรดิฉันพูดก็ด้วยความปรารถนาดีท่านจะเอาเวลามาด่าคนนู้นด่าคนนี้ด่าท่านมหาวัฒนาด่าอาจารย์เบียร์ด่าเขาแรงมากกะเลวราชเนี่ย กะเลวราชด่าเขาว่าเขาเป็นเกย์ควีนเกย์คิงมันไม่ใช่เรื่องของพระ มันเป็นเรื่องของพระเหลือไปเสือกเรื่องเพศสภาพคนอื่นเนี่ยไหมเดี๋ยวดิฉันพูดอย่างนี้ท่านก็ว่าดิฉันพูดจารุนแรงอีกเดี๋ยวท่านจะไปพูดคนอื่นเป็นตุ๊ดเป็นเกย์เป็นใครก็จะไปยกย่องใครว่าเป็นสับบุรุษมันก็เรื่องของเขาใช่ปะล่ะ ใช่ไหมทุกคนอ๋อดิฉันปักอันนี้ขอโทษที ปักตะกร้าแล้วไม่ได้เอาของขึ้นขอโทษที นะท่านก็ต้องระมัดระวังสำรวมระวังในคำพูดนิดนึงดิฉันไม่ฟ้องหรอกค่ะไม่ฟ้องหรอกแต่ถ้าฟ้องอะเข้าแน่นอน เข้าแน่นอนเข้าหมิ่นประมาทเต็มๆเลย
กะเลวรา
ไม่ใช่คำว่าอปีจันไลเนี่ย เป็นพระมีความรู้ทางธรรมก็ต้องมีความรู้ทางกฎหมายนะคะ ถ้าไปพูดอย่างนี้มันไม่ถูกเดี๋ยวดิฉันจะเอาคลิปที่ท่านพูดถึงดิฉันนะไปให้คนอื่นฟังนะว่ามันฟังได้ไหม ว่ามันฟังได้หรือเปล่าที่ท่านพูดมาเนี่ยใช้คำแต่ละคำเนี่ย มันจะน่าฟังไหม ท่านจะไปโกรธไปเคืองอะไรขนาดนั้นนะท่านจะบอกว่าไม่โกรธท่านหลอกตัวเองท่านอุเทนแต่ละคำที่ท่านสบถออกมาเนี่ย ท่านพูดแบบนิ่มๆแต่ละคำแต่ที่ท่านสบถออกมาเนี่ยอปีจันไลเอ่ยอะไรเอ่ยกะเลวราชเนี่ย ดิฉันไม่ได้ว่าร้ายอะไรให้ท่านเลยดิฉันแค่แนะนำท่านท่านจะมองเห็นดิฉันในฐานะเป็นอุบาสกก็ได้อุบาสิกาก็ได้หรือจะมองเห็นดิฉันเป็นกระเทยคนหนึ่งก็ได้แต่ดิฉันก็หวังดีว่าท่านอ่านคอมเมนต์บางทีเวลาท่านพูดออกมาตัดคลิปอัดอะไรว่าคนอื่นว่าร้ายให้คนอื่นเนี่ยใช้คำพูดแบบว่าเขาเป็นกะเลวราชเอาอาการเจ็บป่วยเขามาพูดถึงเนี่ย ทุกคนมันมีเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดาแต่เอามาพูดโยงให้มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของตัวของตนเนี่ยดิฉันว่ามันเหมาะที่ไหนล่ะ คนเจ็บไข้ได้ป่วยมันก็เป็นกันทุกคนเลยรู้ว่าท่านไม่เคยป่วยเหรอท่านไม่อาพาธเหรอ เป็นพระท่านจะล่วงพ้นจากอาการอาพาธไปได้เหรอพยาธิธรรมโมหิพยาธิงอนัตติโต ฮะ คนเรามีความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้ท่านเป็นพระท่านก็หนีไม่พ้นหรอก ท่านไม่เคยอาพาธเหรอแล้วถ้าคนอื่นเขาเอาอาการอาพาธของท่าน มาพูดบ้างแล้วท่านจะรู้สึกยังไงมันก็อย่างเดียวกัน แค่นั้นเลยประเด็นของดิฉันแค่ตรงนี้ส่วนท่านจะถกกันในทางธรรมหรือว่าอะไรในข้อธรรมท่านจะฟาดท่านจะสอนดิฉันไม่เคยขัดท่านนี่ ดิฉันกับท่านก็เคยฟาดกันมาแล้วตั้งแต่สมัยเป็นพระท่านจำได้ไหมที่ท่านยกตัวเองว่าท่านเป็นพญาอินทรีว่าดิฉันเป็นกาเนี่ยนิสัยเหยียดท่านก็คือเสมอต้นเสมอปลายมาก ตั้งแต่เป็นพระก็ติดนิสัยขี้เหยียดอุเทนเนี่ย อุเทนเนี่ย สึกดิฉันสึกออกมาแล้วท่านก็ยังเหยียดติดนิสัยเหยียดเหมือนเดิม นะท่านต้องเอามือลูบหัวท่านดูบ้าง เนี่ยดิฉันพูดแบบให้เกียรติท่านสุดแล้วนะถ้าเป็นคนอื่นดิฉันแบบเรียกไอ้แล้วนะดิฉันพูดตรงๆแต่ดิฉันให้เกียรติท่านอยู่จะเห็นว่าท่านอย่างน้อยท่านก็เป็นพระที่ ท่านมีความรู้อ่ะวัดปฏิบัติท่านก็ไม่เก๊หรอก แต่ท่านต้องลดอัตราของท่านลงอีกลงอีกเยอะเลยอ่ะไม่รู้ว่าท่านปฏิบัติไปเพื่ออะไรเนี่ย แค่ดิฉันแนะนำนิดเดียวอ่ะท่านด่าดิฉันแบบเจ็บแสบขนาดนั้นนะ ฮะเอาพี่จะไรเนี่ย
รุนแรงนะ
มันเข้าดีกานะท่านอุเทนท่านอยากขึ้นศาลเหรอคะ ฮะท่านอยากไปนั่งวิปัสสนาหน้าบัลลังก์ศาลไหมคะ ดิฉันถามท่านหน่อยหน้าบัลลังก์ศาลไหมคะ ดิฉันถามท่านหน่อย มาด่าถึงขนาดนี้มันเหมาะไหมท่านไปถามเอาแค่เหมาะพอไม่ต้องพูดถึงกฎหมายก็เอาว่าเหมาะไม่เหมาะท่านไปถามใจท่านเถอะ ไม่ได้ว่าอะไรเลยแค่ว่าแนะนำว่า ให้ท่านน่ะปลดปลงว่าจะไปว่าเอาอาการเจ็บป่วยเขามาว่าแค่นั้นเลยไม่ได้ว่าอะไรมากมายเลย ไม่ได้ว่าสิ่งใดมากมายเลยท่านอุเทนเป็นโยมก็แนะนำพระได้ทำไมแนะนำไม่ได้ล่ะ แล้วแต่ท่านแทนที่จะพูดโดยธรรมอย่างเงี้ยมาพูดเรื่องว่าเป็น สาวแตกตุ๊ดแตกอะไรอย่างเงี้ยมันเพศสภาพมันไม่ได้ไปเป็นบนหัวใครนะคะท่านอันนี้โยมขออนุญาตพูดตรงๆใครก็จะเป็นตุ๊ดเป็นเกย์
ไม่ได้นี่
มันไม่เกี่ยวอะไรอ่ะพระพุทธเจ้าสอนให้ท่านเหยียดเพศสภาพคนอื่นเหรอ
พระนี่
ศาสนาพุทธมันต้องเป็นศาสนาแห่งการให้พื้นที่กับคนในการเข้าถึงธรรมไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม ทำไมครับบันดาะ ไม่สามารถฟังธรรมได้เหรอหรือว่ายังไงหรือว่าบันดาะบวชไม่ได้เหรอท่านก็ไปเรียนเก้าเนี่ยท่านไม่ได้เรียนมาเหรอสมันตปาสาธิกาท่านก็เรียนมา ท่านไปเรียนเก้าดิฉันก็ไปเรียนเก้าค่ะท่านอุเทนดิฉันก็ไม่ได้โง่ไปกว่าท่านหรอกท่านก็ไม่ได้ฉลาดไปกว่าดิฉันค่ะ ก็ไปเรียนเก้าเหมือนกันเพียงแต่ว่าเราต้องเคารพนับถือกันในฐานะที่ย้ำว่าดิฉันมองท่านว่าท่านเป็นครูบาอาจารย์ แต่ท่านก็พูดเองว่าดิฉันก็แนะนำอาจารย์เบียร์ให้ไปหาท่านก็อยากให้ไปหากันเวลาใครมีเรื่องกันดิฉันแนะนำให้ไปหาหมด เนี่ยท่านอาจารย์วัฒนาตอนหลังก็ท่านก็ยังมาเข้าใจกันอะไรกัน อันไหนเขาไม่ดีในส่วนไหนท่านก็ไปบอกกล่าวเขาโดยธรรมสิว่าเขาโดยธรรมสิไม่ใช่ไปพูดเรื่องเพศสภาพเขา ท่านมีแต่ความอะไรของท่านในเวลาท่าน อัดคลิปตั้งคลิปอยู่คนเดียวนั่นน่ะท่านก็รู้ตัวท่านอยู่ว่าเวลาท่านเทศสอนน่ะกล้องกี่ตัวละ นะนั่งพูดนั่งตัดนั่งอะไรอยู่นะมันมีแต่อัตตาหรือเปล่าคำถาม ฮะ ท่านปกป้องธรรมหรือท่านปกป้องอัตตาในตัวท่านคะท่านอุเทน ท่านก็ต้องถามตัวท่านนะ โยมก็ไม่บังอาจไปสอนท่านหรอกหรือท่านจะ หรือว่ามีคลิปนี้ออกไปแล้วท่านยังจะด่าดิฉันอยู่ก็สุดแล้วแต่ก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่ท่านไปถามใจท่านดูดีๆนะที่ท่านไปด่าคนอื่นว่าอัปปีจันไรนะมันควรแก่เหตุไหมหรือแม้แต่ด่าดิฉันเนี่ยเพียงเพราะว่าดิฉันแค่ตักเตือนท่านน่ะไม่ใช่เตือนหรอกถวายคำแนะนำใช้คำให้มันสุภาพก็ได้ถวายคำแนะนำท่านเนี่ย ท่านไปถามใจตัวท่านดูเถอะนะคะท่านอุเทนจ๋า นะคะ <laughs> อ้าวไม่ใช่อุเทนท่าไม้ค่ะท่านอุเทนเขาอยู่วัดชนะสงครามเขาอยู่ที่วัดชนะสงคราม ท่านก็เคยเดินโดนเตือนไปแล้วไม่ใช่เหรอเรื่องคำพูดเรื่องอะไรท่านก็ระมัดระวังเถอะนะคะโยมไม่อยาก ทะเลาะกับท่านหรอก โยมไม่อยากทะเลาะกับท่านก็เห็นว่าท่านก็เป็นพระที่ดีอะรูปนึงอะนะ เพียงแต่ว่า คำพูดคำจาท่านอาจจะ แย่ไปนิดนึงในความรู้สึกของโยมนะคะ แย่ไปถ้าติเตียนโดยธรรมไม่ว่าเลย ติเตียนโดยธรรมไม่ว่าเลยแต่ว่าแต่ไหนแต่ไรท่านเป็นอย่างเงี้ยติดนิสัยเหยียดฉ่ำเลย ตั้งแต่สมัยเป็นพระก็ว่าดิฉันเป็นกา มันจะกายังไง ท่านเกิดตระกูลอะไรคะท่านอุเทนท่านมาจากตระกูลอะไร ท่านเกิดในรั้วในวังเหรอ ท่านก็ลูกชาวบ้านหลานชาวนาเหมือนกันเรามันก็ลูกชาวบ้านหลานชาวนาเหมือนกันไปบวชมีโอกาสได้ศึกษาเล่าเรียนศึกษาพระวินัยมีผ้าเหลืองห่อคลุมกาย นะอยู่ในฐานะเป็นครูบาอาจารย์คนอื่นไม่ใช่ว่าเป็นพระวิปัสสนาแล้วมันจะสูงกว่าคนอื่นอันนี้ไปฝึกเอาอัตตานะถ้าทำแบบนั้นนะ เป็นพระมันต้องอ่อนน้อมถ่อมตนสิ อ่อนน้อมถ่อมตนถ้าพูดในฐานะครูบาอาจารย์ก็ต้องอาศัยความเอ็นดู อาศัยเมตตากายกรรมอาศัยเมตตาวจีกรรมอาศัยเมตตามโนกรรมใช่ไหมล่ะ ว่ากล่าวตักเตือนก็ว่าไปหลายๆ พระหลายๆรูปที่เขาไม่ได้เห็นด้วยกับอาจารย์เบียร์เขาก็เมตตาว่ากล่าวตักเตือนนะแต่เขาไม่ได้เหยียดนี่อันที่ไม่ควรเลยก็คือท่านจะไปเหยียดไม่ได้ค่ะมันหมดยุคแล้ว ท่านจะไปพูดว่าคนนู้นเป็นเกย์คนนี้เป็นกระเทยอะไร พูดเพื่ออะไรไม่งง อันนี้ไม่เข้าใจ ยิ่งไปด่าอาปีจันไรเนี่ยมัน ไม่ไหวนะคะท่านอุเทนจ๋า ค่ะ <laughs> เอาฝากเข้ามาแค่นี้แหละ <laughs> เหนื่อยเนาะทุกคนเนาะ